เป็นคุณหมอคุยกันใช่ไหมคะ
เราเสียโอกาส เราเสียโอกาสเราถูก UN เราถูก <laughs> ทั่วโลกเนี่ยใช้กฎระเบียบมาบีบบังคับเรา ไม่ให้เป็นอย่างนั้นไม่ให้เป็นอย่างนี้เราก็เป็นเด็กดีมากเราทำตัวเองแบบว่าหลงกลเขาทุกอย่างนะครับ
ยังไงคะ
คือเรื่องของ กัญชาเนี่ยใช้มา 4-5 พันปีนะครับแน่นอนนะครับคือมีข้อดีเยอะ ข้อเสียก็มีเราไม่ว่ากันนะครับแต่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราใช้ยาเสพติดประเภท2เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพทิดีนมอร์ฟีนอะไรต่างๆฉีดให้กับคนไข้เนี่ยเรามีระบบการควบคุมอย่างดีนะครับระบบเดียวกันเนี่ยสามารถจะไปควบคุมกำกับยา ที่เป็นกัญชาหรือใบกระท่อมนะฮะที่จะมาใช้กับโรคบางโรคซึ่งแผนปัจจุบันเนี่ย อาจจะบอกว่ามีทางเลือกอื่นนะครับแต่ในทางแผนไทยเนี่ยคือมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราเสียโอกาสไปหลายร้อยปีนะครับที่เราเลิกใช้แผนไทยเนี่ย เพราะเรามาดูว่าตำรับใน56ตำรับที่มันมียากัญชาอยู่ด้วยเนี่ย มันรักษาโรค หลายๆอย่างที่แผนปัจจุบันรักษาไม่ได้อย่างเช่นเบาหวานอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ามะเร็งอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเรื่องของ ลมต่างๆนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีถามว่าจำเป็นไหมต้องมีการวิจัยในคนก็เราก็ไปหลงกลอีกว่าเราไปใช้ระบบเดียวกับการแพทย์แผนปัจจุบันเพราะว่าเขาใช้มาเป็นหลายๆร้อยปีแล้วเขาลองผิดลองถูกในคนมาจนกระทั่งมันเป็นตำรับ เขียนไว้ในคัมภีร์ตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ บรรจุไว้ในวัดพระเชตุพนนะฮะ หรือว่าที่ตำรับ ฉบับพระยาพิษณุประสาทเวช ซึ่งมีเป็นหลายๆร้อยคัมภีร์ซึ่งมี ตัวที่เป็นตำรับพวกนี้อยู่แล้วก็ใช้กันมาเป็นทดลองกับคนมาตลอด
ค่ะ อืม
วันนี้เราเพิ่งจะรู้ว่าในสัตว์ทดลองหรือใน cell line มันมีฤทธิ์ยังไง
ค่ะ
นะจากการวิจัยเราก็พบว่าโอ้มันมีฤทธิ์ทำลายมะเร็งด้วยเนาะ ในส่วนที่โดสที่สูงพอสมควร IC50 ก็อยู่ประมาณ150ถึง200อะไรอย่างนี้เป็นต้นคือตัว IC50 คือปริมาณเข้มข้นที่ เรียกว่าระดับที่จะทำลายได้ 50% ของเซลล์มะเร็งหรืออะไรเงี้ย
อธิบดีค่ะเรียนขอลองแทรกตรงนี้นิดนึงถ้าดิฉันพูดถ้าสมมติดิฉันจะถามอธิบดีถึงกรณีการใช้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
คือความเข้าใจของดิฉันคือว่ารักษาเลยเหรอคะหรือแก้อาการบางอย่างในขั้นตอนการรักษาผู้ป่วยมะเร็งคะ
คือในตำรับของเภสัชพวกนี้ไม่เคยบอกว่ารักษามะเร็ง
อืมค่ะค่ะ
ในตำรับไม่เคยมีแต่ว่าเป็นฝีมะเร็งเป็น
ค่ะ
ฝีริสีดวงมหาการ
คำเรียกจะต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ใช่มะเร็ง
อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าดูจากอาการเหมือนกับว่ามีตุ่มมีก้อนขึ้นมาแล้วก็กระจายออกไปอะไรต่างๆพวกนี้นะโดยคัมภีร์เนี่ยก็จะบรรยายแบบนั้นแต่ไม่มีคัมภีร์ที่ไหนบอกว่าเป็น มะเร็งแบบบ้านเรานะฮะมะเร็งของแพทย์แผนไทยกับมะเร็งของ
ค่ะ
การแพทย์แผนปัจจุบันก็คนละมะเร็งนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นอีกอันหนึ่งที่เราต้อง
ค่ะ อืม
เอามารวมกันไม่ได้ถ้ารวมกันเมื่อไหร่เนี่ยหมายความว่าถ้าคิดแนวเดียวกันโดยใช้หลักของแพทย์แผนปัจจุบันไปจับแผนไทยเนี่ยมันไปไม่ได้ นะฮะหรือว่าถ้าเกิดว่าในเชิงของแพทย์แผนไทยเนี่ยมันมีภูมิปัญญาและมันมีองค์ความสิ่งที่เป็นการวิจัยอะไรต่างๆมาใช้มานานมากแล้วผม คือตรงนี้ไม่ได้หมายความว่ามันหมดความจำเป็น ความจำเป็นนั้นเนี่ยเราทดแทนด้วย ศาสตร์ของแพทย์แผนปัจจุบันไปเยอะแล้วแต่ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเรากำลังเริ่มตันผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
พวกเราเนี่ยทุกคนในโลกนี้เนี่ยจะรักษาโดยไม่ใช่ศาสตร์เดียวอาจจะใช้ทางเลือกอาจจะใช้ฝังเข็มอาจจะใช้สมาธิบำบัดอะไรต่างๆคือหลายๆอย่างเพื่อจะ
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้คนเนี่ยหายแล้วก็อายุยืนยาว
ขอนิดเดียวสั้นๆค่ะก่อนเบรกโฆษณานะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้อธิบดีบอกตั้งแต่คำถามแรกเนี่ยนะคะท่านบอกว่า ดิฉันไม่แน่ใจว่าดิฉันจะจำถูกไหมโรคหรืออาการที่ยาแผนปัจจุบันเอาไม่อยู่แล้วคือเหมือนกับดื้อยาไปแล้วเนี่ยคือโรคเลยป่ะคะหรือบางอาการเท่านั้นคะที่แพทย์แผนปัจจุบันไม่ได้แล้วควรจะ
คงไม่ใช่
ก็
หันกลับไปใช้
แผนไทย
แผนไทย
ครับก็คือ มันมีโรคบางโรคที่แบบว่าแผนปัจจุบันบอกว่าโอเค ผมเสร็จสิ้นการรักษาแล้ว ฉายแสงก็แล้วผ่าตัดก็แล้วให้เคมีก็แล้ว คุณกลับไปรอตายที่บ้าน6 เดือนอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
อันเนี้ยถามว่าคนไข้ก็เกือบจะตายอยู่ตรงนั้นนะ
อืม
แต่ถ้าบอกว่าเรามีตำรับยาอยู่ตำรับหนึ่งนะ
ได้ยินก็แย่แล้ว
เผื่อว่ามันจะได้ผลนะฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ใช้กันมาเป็นหลายร้อยปีแล้วนะฮะหมอแผนไทยลองสั่งให้ลองดูไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้ากินแล้วเกิดมันดีอย่างเงี้ยนะฮะมันก็อยู่ได้อีกนานซึ่งเรามีตัวอย่างของคนไข้แบบเนี้ย หลายร้อยคนนะฮะ
ขอตัดตรงนี้สักครู่เดี๋ยวกลับมาคุณอุศนีค่ะ
ครับ
<laughs> ขอตรงนี้สักครู่นะคะคุณผู้ชมคะดิฉันถามท่านอธิบดีก่อนเข้ารายการว่าเอ๊ะท่านอธิบดีเป็นอธิบดีกรมนี้เนี่ยอธิบดีลำบากใจไหมคะท่านก็เล่าให้ฟังอันนี้เล่าสู่กันฟังได้นะคะคือท่านเป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมแต่พอมาคุมอันนี้ปุ๊บคำถามก็คือว่ามันอาจจะต้องสู้กันระหว่างตกลงแล้วใครจะยอมรับใครหรือเปล่าคะคุณผู้ชมใช่ประเด็นนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากัญชาถ้าดีขนาดนั้นอุ้ยเอาออกมาเถอะสักครู่ค่ะ
ประเทศไทยเสียโอกาส เพราะกัญชาคือสมุนไพร และเป็นสมุนไพรที่ออกฤทธิ์ ได้ดีนะดีกว่าสมุนไพรอื่นๆและเมื่อผสมอยู่ในยาอะไรก็แล้วแต่จะเป็นยาที่ดีมาก นะฮะไม่ว่าจะเป็นยาแก้บิดแก้ท้องเสีย
ค่ะ
แก้คลื่นไส้อาเจียนนะครับแก้ริดสีดวงทวารแก้อะไรต่างๆเนี่ยคือเป็นยาที่ดีมาก
อ่านมาเต็มเลยอะค่ะ ค่ะ
ในบรรดาสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยผมว่าโสมยังสู้ไม่ได้เลยนะครับ
โอ้โหถ้าพูดอย่างนี้เอาออกดีกว่าค่ะอาจารย์อุศนีคะ
ครับ
ก็ในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเราก็มีการทำวิจัยว่าถ้าเผื่อว่าเราจะเสนอให้ลดระดับการควบคุมกัญชาเนี่ยสังคมจะว่ายังไงมีการวิจัยในพื้นที่หนึ่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประวัติยาวนานในเรื่องของกัญชาปรากฏว่าไม่ว่าจะสอบถามทั้งตัวผู้ใช้กัญชานะตัว ฝ่ายปกครองตัวตำรวจตัวผู้นำชุมชนตัวครอบครัวผู้ใช้กัญชาทุกคนเห็นได้หมดเลยว่าใช้กัญชาเนี่ยถ้าเผื่อใช้แบบ ให้มันพอเหมาะผสมเนี่ยมันก็ไม่มีอันตรายอันตรายน้อยกว่าให้เมาเหล้า
นิดหน่อย
บอกคนที่เมากัญชาก็ไม่ได้ไปทะเลาะวิวาทอะไรกับใครไม่ได้ไปสร้างความเสียหายแล้วก็ถ้าคำนวณในทางการแพทย์นะคะไอ้DALY เนี่ยของกัญชาเนี่ยน้อยกว่าสุราเยอะมากเลย
น้อยกว่า ถูกต้องครับ ผมว่าเราเป็นพวกเดียวกันแล้วฮะ
ใช่แล้วค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยชัดเจนก็คือว่ากัญชาเนี่ยอันตรายน้อยกว่าสุราและบุหรี่ ทุกวันนี้เราปล่อยให้สุราและบุหรี่เนี่ย
อันนี้จริง อันนี้จริง
ไปเพ่นพ่านอยู่ในสังคมเนี่ยนะฮะเกิดโรคต่างๆมากมายโดยถูกกฎหมายขณะที่เราไปปิดกั้นสมุนไพรซึ่งมีค่านะฮะในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปใช้ได้เราเสียโอกาสเวลานี้ทำไมอเมริกาเขาเอาเข้ามาเพราะเขาเห็นตรงนี้นะครับเขาเห็นโอกาสเขาไปทำวิจัย ในภาคใต้เนี่ยที่มีกัญชาและใบกระท่อมมากๆเนี่ยแอมเฟตามีนจะต่ำมาก
ค่ะ
และทุกวันนี้ปัญหาของสังคมเราเนี่ยแอมเฟตามีนนะครับยาบ้าครับ
คือยาบ้าใช่ไหมคะค่ะ
ยาบ้า
ยาบ้าเนี่ยทำลายสมอง
คือเมทแอมเฟตามีน
แต่กัญชาเนี่ย ถึงจะทำให้เกิด hallucination depression บ้างเนี่ยแต่ไปปกป้องเซลล์เพราะฤทธิ์ antioxidant มันสูงมากและ toxic หรือว่าพิษความเป็นพิษมันต่ำมากเพราะฉะนั้น
ที่ ค่ะเชิญท่านอธิบดีค่ะ
มันจะมีโอกาสในเชิงของการแพทย์มากกว่า แล้วก็น่าจะทดแทนบุหรี่กับเหล้าด้วยซ้ำนะครับ
ไม่ได้ชวนมาเสพเนาะ
ไม่ได้ชวน
ครับ
ค่ะ
แซวกันเล่น
ว่าจริงๆแล้วเราเสียโอกาสเท่าไหร่แค่ไหน
ค่ะ
นะครับแล้วเราจะใช้ประโยชน์กับสิ่งที่ได้ไงสิ่งที่เราต้องคว้าโอกาสของเราเนี่ยคือเราได้ อยู่ในเวทีโลกนะฮะซึ่งทุกคนก็แย่งชิงโอกาสกันหมดนะครับแต่ประเทศไทยนั้นคือเราสูญเสียโอกาสไปมากมายเพราะคนไทยเป็นแบบนี้ครับคนไทยก็จะสุดท้ายของโลกแล้วคุณจะต้องตายหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่คือมันก็จะมีทางมันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วทำให้เราเนี่ยทำไงให้อายุยืนยาวทำให้มีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ไม่แก่ไม่ป่วยแล้วก็อยู่สัก140 ปีอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันยังมีความเป็นไปได้เลยครับ
อยู่สั้นไปไหมคะ140 ขอถามเป็นคำถามสุดท้ายค่ะเนื่องจาก
ครับ ครับ
จริงๆแล้วอธิบดีเนี่ยแผนปัจจุบันด้วยนะคะที่เป็นคุณหมอเนี่ยคือ
ครับครับ
แวดวงการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยค่ะคือลองซาวเสียงเขาดูไหมคะว่าเขาโอเคไหมหรือเขายังรู้สึกว่าเฮ้ยแผนปัจจุบันมันสุดแล้วนี่โอ้โหแผนปัจจุบันยังได้แค่นี้คุณจะเอาแผนไทยมาทำไมอีก
ครับ ครับ คือเราไม่ได้สอนแผนปัจจุบันเลย
ค่ะ
ว่าให้เขา รู้จัก สมุนไพรหรือว่าเรื่องของตำรับแผนไทยเนี่ยนะถ้าพูดถึงตำรับพวกนี้เขาจะงงมากเราไม่เคยสอนเลย เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราจะต้องให้ความรู้พวกนี้เขาว่ามันมีโอกาสมีทางเลือก นะฮะแล้วก็แพทย์ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องไม่ถูกเรียนแบบปิดหูปิดตาแบบนี้ก็คือเราจะต้องเปิดโลกให้เห็น ในตลอดตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยเรามีศาสตร์อะไรมากมายที่จะต้องเข้ามาในชีวิตเราไม่ใช่แค่ว่ากินยาผ่าตัดฉายแสงให้เคมีไม่ใช่
ค่ะ อืม
เราไม่ได้เรื่องของการที่จะมาดูแลกันปลายเหตุแต่ต้องดูแลกันตั้งแต่ต้นเหตุคือว่าทำยังไงไม่ให้ป่วยนะฮะ
ค่ะ
ทำยังไงไม่ให้แก่
ค่ะ
นะฮะทำไงให้ตายช้าที่สุดนะฮะอันนี้คือเป็นหลักของแพทย์แผนไทยเลย
ค่ะ ค่ะอยากรู้จังเลยทำไงไม่ให้แก่นะคะ
เอออยากรู้เหมือนกัน <laughs>
ต้องไปเที่ยว